นี่นี่
นั่นอัญญาสินบ่ นี่แม่นหมดแล้วนี่ นี่เอานี่มันเนี่ยนี่ดอกนี่นี่ดอกน้อยถ้ามันออกออกเป็นกลุ่มดินขี้ขี้เท่าไฟน่ะ งัดเอาแห้ง งัดไตขึ้นมาจนมันแตกเนี่ย นั่น นั่น ดินผุคืออย่างนี้ ดินมันผุสิตายบ่เนี่ยอ่าอ่า
มันอันนั้นมันเป็นดินไฟไหม้บ่เป็นหยังไง
อืม
คันคันว่าไฟไหม้ขึ้น เล็งเอาเลยนะ
อืม ที่มันเลิกงัดเลิกนะเป็นพงเป็นพงอยู่นะมันอยู่เป็นนั้นเลย นั่น
โอ้ดินแตกเนาะ
แม่นหมดเลยเออ
อืมป้อแห่งขุดลงไปแห่งดินแตก เดี๋ยวจะหน่อยสมุยศีรษะอีกด้วยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวมันเต็มมือละ
เอาใส่มาด้วย
นี่
อ่าโอ้กำมังไงพี่น้องเอ้ย เออเอา ฮะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายลุงป้านาอาสุขุสุคนครับผม บรรยากาศเก่าบรรยากาศเดิมครับ สองคนคือเก่าครับกับสามมุ้ย
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาป่าเห็ดเผาะพี่น้อง
คือเก่าคือเดิม
คือเก่าคือเดิม
เช่นเคย
เช่นเคย
<laughs>
เพิ่มเติมก็คือจะไปหาเห็ดเผาะ
ป่าใหม่หรือป่าเก่านี่
ป่าใหม่
ป่าใหม่ปะ <laughs>
ใหม่แน่เก่าแน่ปะปนกันไป
ไปเรื่อยๆ
จ้า
ขึ้นรถขายโอ่ง
แม่น
ไป
ไป
บอกว่าหลายครับ ไปเบิ่งผู้ชมด้วยกันคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ
ไป ไปเบิ่งไปชมน้ำสาวมุ้ยเลยจ้า
บ่มีเห็ดละโงกออกคือเขาก็หาเห็ดเพาะแหละเนาะ
จ้า
เอาลุย เอา เรื่อยๆมันอยู่ลึก คันผลมาอีกรอบหนึ่งในการนี่
อืม อืม
สองดอกเลย
โมเมนต์อันตัวไม้
หละดอกสองดอก ตื่นแปะ
นี่ดอก
เอา มองละดอกสองดอก
สองดอก ดินคือเป็นผงคักไปยัง
อืม
ด้ามเทือหนึ่ง
เอาสามหน่วยนี้ก่อนนี่
หนึ่ง
สอง
สองบ่สามแล้ว
สี่โอ้
สาม
เลือกได้หลายปลานี่นะ
สี่
ตัวเลือกกินงูกินควายนะ
ห้า หก เจ็ดนั่น
คูดบ่นี่
นี่นี่
นั่นแปด
แปดดอก
อ้า
นี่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 แปดดอกนี่นี่นี่
ว
เก้า สิบ
โอ้กำใหญ่ตัวนี้ มันขึ้นมาเนี่ยกำลังขึ้นอะไร โอ้กำหนึ่ง เติมกัน
นี่นี่ดอกน้อยๆหลายๆ พี่น้องพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งดินแตกนี่ นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นี่นี่
อืม
ป้าดินแตกดินแตกพี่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 
ดินแตกของแท้แม่นหมดแล้วนี่
พี่ ป้าพี่น้องพี่น้องนี่
เอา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 
เอาเลยไหน
เออควัดเอาควัดเอานั่นเป็นพงเลยฮะ ดินแตกได้การอยู่เออ
หมดแล้วบ่
วัดวัดวัดเออ ป้าดินแตกเป็นพงอยู่
ป้าดินแตกคักอีหลีพี่น้องมึงเนี่ยอ้ายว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 ้าย
โอ้พี่น้อง สังเกตเอาไว้เนาะ
อืม
งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยพวกนี้ ดินมันแตกโอ้ยดิดิดิ
ป้าพี่
เออดินดินมันแตกเป็นโอ้เนี่ยเป็นเป็นพงอยู่นั่น
พี่พี่พี่
อืมของแท้
อืม
<laughs> อ่อนซ้อนซาดพวกนี้
พี่น้องเอ้ยเต็มมือพอดี
อืม
จ้า
กำใหญ่ครับผม เบิ่งเบิ่งซ่ามันน่ะ
เคลียร์เคลียร์เบิ่งในซาเต็ม
เบิ่งเบิ่งเออซ่ามันน่ะเต็มหนึ่ง
เบิ่งในเบิ่งในนี่ซานี่ แม่นหมดเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวสมุย
ไปเออ
สมุยสิถมไว้อยู่เด้อ
ควัดอีกควัดอีก
อืมหมดเลย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวถม
มองเดียวแท้
ถมไว้ก่อนถมไว้ก่อน
เออเอาเอาเอา โอ้ดอกยังน้อยอยู่เนาะ
น้อยกับยามันอ่อน
อืมเอาสาม
พี่น้อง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 เบิ่งนี่
สามสี่ดอก เออดอกขาวๆเท่านั้น ยังน้อยอยู่เนาะ
แมน
ยังไม่ใหญ่ เอา
มันดินแตกได้ตัวนี้นะ
อืม หกเจ็ดดอก
บ่เคลียร์มันก็เด้อ
อืม
คันบ่เคลียร์ก็บ่เห็นได้
โอ้ย
มึงนี่
<laughs> อยู่ในหัวใหญ่เพียกเลยดอกว่าไง
หนึ่งอืมนี่นี่ นี่
สองดอกสามดอก
สามดอกนี่ดอกนี่ จ้า หมดละ
อืม
ใส่ บ่แม่น
เออ
อืม
เออ
จนมันเหลืองหมดแล้วพี่น้องนี่เดี๋ยวดินดินแตกนี่บ่
อืม
เออว่ะ ดอกนี้จนเหลืองบ่นี่นี่ นี่ มันเหลืองเลยอืมมันดอกบ่ใหญ่
แก่มันล่ะ ที่พ่นไฟสิมีสิทธิ์นี่ นี่เจอแล้วนี่ มาไหม
เดี๋ยวนะ
นี่ นี่นี่เห็นบ่พี่น้อง ดินแตกเมื่อไหร่นี่ เพิ่งก่อนนี่นี่ดินแตกเห็นบ่ นี่นี่ นี่ นี่ นี่
นี่นี่
นั่นอัญญาสินบ่ นี่แม่นเมื่อไหร่นี่ นี่เอา นี่มันเนี่ยนี่ดอกนี่นี่ดอกน้อยถ้ามันออกออกเป็นกลุ่มดินขี้ขี้เท่าไฟน่ะ งัดเอาแห้ง งัดตะไคร้ขึ้นมาจนมันแตกเออ นั่น นั่น ดินผุคืออย่างนี้ ดินมันผุสิตายวะเนี่ยเออเออ
มันอันนั้นมันเป็นดินไฟใหม่
เออ
มันดันดิสะ
เออนี่นี่แตกบ่มีบ่ นี่ นั่น ดินมันผุสิตาย
ดินมันอ่อนพี่น้องเอ้ย
อืม เอา
เติม
งามเลย
เติมกัน
เติมกันไป
พอได้ เขาต้องเคลียร์คักๆกันเลย
น่ะดอกยังน้อยๆ
อืม ดินแตก มันสิแม่นได้แหละ เคลียร์มันก็เด้อ
อืมนั่น
อันนี้
ดินแตกแม่นรู้ยังวะ
ดินแตกดินแตกดินแตก
มันกำลังขึ้นมันรอฝน
อือหือ
มันอยู่เลิกว่าง่ายเนาะ
อืม
นั่น
โอ้เขาต้อง
หลุมนี้มันจะมีนี่ ที่แน่เห็นแล้วดอกนี่ ขาวๆนะ <laughs> มันต้องขูด เก่ากับแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย ดินล้วนๆมันนี่แม่นหมดแล้วนี่ เอ้ เฮ้ยเฮ้ย มาพี่มาพี่ ทิ้งไปห้างก็แล้วจะไปเอา เห็นแล้วบ่ เห็นอยู่บ่อยู่ มาพี่ สมมติเรามา
มองละดอก
เออ
ฉันบอกเคลียร์เคลียร์เขาในหญ้าเพชรอีนี้บ่เห็น ดูนี่ มันจะดอกขาวๆอยู่ในหญ้าเพชรมันอยู่ในเหงามัน
งามเนาะ
แมนดูนี่
งามเลยเอ้า
ดูนี่ถ้าพี่
กุ้งใหญ่ๆ
ถ้าพี่ถึก ไหน
นี่ นี่นี่นี่ของแท้นี่
อ้า
เจ้าควัดรอบนี้ก่อนนี่เดี๋ยวเด้อให้เบิ่งเห็นบ่ดอกแรกนะ
เออเออ
ถ้าบ่สังเกตบ่เห็น
โอ้อยู่ไฟใหม่
เออ เออ นี่ดอกแรกนี่ดอกสองนี่ มองในมันแตกนะ เห็นปะ
อืม
แต่ว่าดินมันล้วนอยู่แล้วนี่เห็นปะ นี่
ดินมันผุ
ที่แน่สองดอกแล้วนี่
ซื่อๆมันก็ยังเจือน
นี่ นี่ นี่
อ่า
นี่เห็นปะ
อย่าเก็บอย่าเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อืม เคลียร์ด้วยนะเอามือเคลียร์ด้วยนะ เออ เออ ควัดเลยควัดเลยเอามือควัดเลยเออนั่นจะดอกอ่ะ
โอ้จับเออ
อ้า
สอง
มีเด้อน่ะ
สาม
สุดเอื้อมบ่
เออหา
ที่ดินมันเป็นผงก็ควัดอีกอ่ะ
มันได้หมกไฟใหม่ด้วยจ้ะ
เออ
หมดแล้ว
เอาเอานี่คักๆเต็มๆนี่
ไหน
นี่นี่
บ่
เออ
นี่บ่
ควัดด้วยควัดตัวนี้ก่อนง้างตัวนี้เอาก่อนเนี่ย
นี่
ควัดเบิ้ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เพียบยังไง
ป้าพี่น้อง นี่แหละสมุยอันจืนใส่หมองไฟใหม่นะบ่แม่นยังไง
อืม
คันคันว่าไฟใหม่ขึ้น เล็งเอาเลยนะ
อืม ที่มันเลิกงัดเลิกนะเป็นพงเป็นพงอยู่นะ มันอยู่เป็นนั้นเลย นั่น
โอ้ดินแตกเนาะ
แม่นหมดเลยเออ
อืมป้าแห่งขุดลงไปแห่งดินแตก เดี๋ยวจะโดนสมุยศีรษะอีกด้วยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวมันเต็มมือละ
เอาใส่มันด้วย
นี่
อ่าโอ้กำมังใหญ่พี่น้องเอ้ย เออ เอา
เดี๋ยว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 
ใส่มันเก่านะเออ
เคลียร์ก่อนอีกก่อน
มันดินมันเป็นผงอยู่อ่ะ
นี่นี่นี่
เห็นบ่
นี่
นั่นแหละอาญะนั่นนั่น โอ้ดินเจื่อยลงสัน
ดินมัน
เออ
เออขักกระโดมองไฟใหม่เด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเนาะ อ่าสี่ห้าดอก
เด้อนี่
เออ
พง
ควัดดีควัดดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
โมนั่น
หม่องเดียวจ้ะพี่น้อง
คักบ่บัดนี้
ได้สองกำ
เออ พวกนั้นมันเป็นขี้ฝุ่นไฟเป็นอะไรมันได้นะ
มาพี่มาพี่
ถ้าบ่เป็นแบบนี้ก็หายากอยู่พี่น้องเลยได้ก็ได้น้ำแบบนี้เลย
ยกขวดผัดได้เลย
อืม
ขวดบ่ได้ให้ใบบ่าขวด
แต่ว่าสิสรุปผลงานมื้อนี้นะ
อืม
เนาะ เอา สิสรุปผลงานของมื้อนี้แหละสามมุ้ยก็กำลังควัดอยู่ เพราะว่าเขาออกจากนี้เขาก็สิกลับเลยนะ
แม่น
เนาะ กลับไปหาหารถเลย มื้อนี้ก็ได้สำนี้ละมานสำนี้ละพี่น้องถือว่าได้หลายเติบครับ มานซ้ำเก้า
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นนั่นนั่น
นี่นี่
เอา ทั้งสรุปทั้งเห็นเห็ดเพาะบ่เนี่ย
ไอ้สองดอกอ้าย
แตกหมด
กำลังกำลังสิแตก
ขวดเอา
ส่วนมากมันอยู่ในหญ้าพี่โอ้สองสามดอกอยู่เลย
เออ มันเอายากนะควัดเอาเออ
อืม มันเอามันเอายากแล้วมันก็เกิดยากกลัวมันสิขึ้นมาให้เห็น
นั่นละดอกงามนะโซ่โน่บ้งงาม
นี่ จ้า
เอามา ใส่ ผู้ควัดก็ควัดไป ผู้สรุปก็สรุปไป
นี่
<laughs> เอาถือว่าหมานครับพี่น้องครับซ้ำกับเมื่อวานนี่ละเมื่อวานนี่ก็ได้ซ้ำเนี่ยเนาะ
จ้า จ้า
เออน่าสิพอๆกันนี่ละ
นี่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 
เกือบโลพี่น้องเลยบ่ได้หลายนั่นเอาอีกแล้วเอา
นี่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 
บ่ได้ไปแล้วมื้อนี้ บ่ได้สรุปจะเพื่อแล้วนั่นได้อีกแล้วเอามา <laughs> สรุปแบบแปลกๆมื้อนี้ งามๆพี่น้องเลย แกงง่าย มาเกือบโลอยู่แล้วเว้ย คือส่วนมากมันเอากล้องน้อยถ่ายนะมัน มันหลายก็คือจังหน่อยไหม ภาพมันย่อเนาะ
แม่น
เออ ถือว่าโอเคเติบอยู่เอา เบิ่งเอาควัดไปเรื่อยๆวันนี้ก็ซ้ำนี้แหละพี่น้องเลยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคลิปซ้ำนี้แหละเขาก็จะหาไปเรื่อยจนฮอดรถแล้วก็กลับเลยออกจากนี่เนาะ
แม่น
มันคือเก่า <laughs> มื้อใหม่เจอกันใหม่ครับผม